ลงเกงขายาว
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเด้อพี่น้อง โอ้ย ไอ้น้องรถมันใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วหนามันจะขูดขานะตีไม่พี่มั้ง <coughs> เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าเอง
<laughs> ไอเราก็คิดว่ามันโล่งเนาะ
นี่พี่นนท์ เดี๋ยวพี่นนท์เข้าเองเข้าเอง เก็บมะม่วงป่าพี่น้องกับน้องแอนด้วย ทหารนำทาง
มีหมาปลอดภัยค่ะ
ปิ้วปิ้ว มีการเยี่ยวหยดหยดอีก
ถ้ามีหมานี่คือการว่าปลอดภัยมากที่สุด
ปลอดภัย อุ้ย ป้าโถ ดกอีหลีนะโนดเอ้ย ดกจริง
ดกมากค่ะเอาฝั่งไหนเอาฝั่งนี้บอก
ๆน่ะ นี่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 
มันจะมองเห็นไหมล่ะนี่
<laughs>
ถ้ามันจะไปจะไปลวกใส่
ย่า
ปลาบอก
อืม เมื่อดกจริงๆอ่ะ มะม่วงป่าซอยแบบอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวไปนอนเก็บ
ได้
เดี๋ยวไปนอนหาเอง โอ้โห
โอ้
จะนับเลยน่ะ
เดี๋ยว <coughs> ขอไอก่อนค่ะ
<laughs>
<coughs> เป็นหวัด
เยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูกิ่งก่อน
มะม่วงป่า
อ้าว
เอ้ยเอาลงมาทางกิ่งตัว
ก็กัดไงหักแล้วเขากิ่ง
เออ
โอ้ยอย่าติดโอ้ยเดี๋ยวมันจะขาดโอ้ย
อือหือ นี่ไง
มันก็ติดหัวดูได้นะคะนี่ดูค่ะ
เออไม่หนามไอไอไอหญ้า บางหนายุ่ม นี่ไง ของแท้ของแท้
แป๊บหนึ่งนะคะแกะออกก่อน
ครูมาใส่อย่างปีเลย หมดจอมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หักง่ายมากเลย
หางง่ายเนาะป๊อดเลยอ่ะ เออ <laughs> ยาเต็มหัว
ห่วย ยังนี่
<laughs> กลับไปเลยพี่นนท์จะเอว
กิน
อ่ะ
กินไม่เป็นไม่เคยกินนะคะมะม่วงป่าอืมไม่เคยกิน
บอก
เอาตรงไหนอีกอะ
อ่ะข้างข้างหน้าเองนั่นแหละก็ได้แล้วแต่
จะเอาเป็นพวงนะ
อ่ะแล้วแต่ถนัด
หาก่อนแป๊บ
แล้วตรงนั้นมันก็จะไม่ถึงอีกหรือข้างหน้าเองนะถึงไหม
ทำไม
ดูนะพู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 
นี่เหรอ ข้างบน
ค่ะ
บนนู่นบอก โอ้ยมันไม่เยอะๆเลย
ข้างหน้าต่อไปได้ไหม
ได้มาเข้ามาเข้ามาดูกัน
อ่า
เข้ามาดูกันข้างใน
เออ
มันมีตั้งสองต้น
ตรง เนี่ยไปมาเองที่ไหนข้างบนเนี่ยเออ ค่ะนั่นแหละ
ไม้ไผ่เขาน่าจะหักคนนี้
มะม่วงเยอะแยะเลยเต็มต้น นักเรียนไม่รู้บ่นี่เขาไม่เอาไปกินนี่วะ หึ
พี่น้า
อาจจะไม่รู้หรือยังไงหรือว่ากินไม่เป็น
นักเรียนอาจจะกินไม่เป็นค่ะ
มะม่วงป่า มีสะอม มีแต่ยายปี้แล้วมาเก็บกินสะอม
กิ่งไหนเนี่ยอันนี้อันนี้ดีกว่า
หอม
อืมอืม
แอนบ่
แอนไปไหนวะ
ไป ไปหยอกกับเขาบ่
แอน แอน เบบี ทำกดแกกิน นี่นี่ <laughs> มาจากไหนลูก อุ้ยฝั่งนั้นต่ำๆด้วยแต่ว่ามันยังลูกเล็กอยู่เนาะ ฝั่งนู้นครับแป๊บหนึ่งลูก อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่าพากลับอยู่นี่แหละเกือบเสร็จแล้ว พามาด้วยก็ร้องเนาะนี่เนาะ เอา เอานี่นะ ตรงไหนกันเมื่อกี้ แอน อันนี้มันนานหรือยังอ๋อใหม่ๆเลย พอหรือยังหรือว่าเอาอีก
เอาอีกนะเผื่อพวกจะด่า
เจ๊คิดไปด้วยบ่
เป็นพวกผีเอานะ
เพราะว่าเอาลูกใหญ่ๆเนาะมันไม่มีเนาะ
เอาเล็กๆนี่แหละอร่อย
หรอ
อืม ซอยลงมา เนี่ยฟืนเนี่ยมันยังห่างไปได้บ่เลยนะปะปินะ หึ
เขาไม่เอาคืนนี้ไม่รู้มันต้นอะไร
แดดแดดส่องตาอีก
มองหาอะไรไหน มันไม่เป็ดจะกอมเนาะ
อืม
มันห่างกันน่ะ
<coughs> มะม่วงป่าจ้า <coughs>
ย่างลงมา
ดกมากๆเลยเต็มเลยน่ะ เดี๋ยวคอยดูถ้าถ้ามันสุกแล้วก็งัวไปกินเรา ใช่ไหม
ใช่ น่ะ บอก โอ้ ก็เจ็บโดนฉันฉันเจ็บ ตรงไหนบ้างหรอกด้วยนี่
เนี่ย
รอยมีนานแล้วก็เล็บอะ นี่เห็นไหม
มันร่วงรอยเขาเก็บบ่
รอยเขาเก็บหรือรอยกระรอกขาตรงไหนอีกเมื่อกี้นี่นี่
กระรอกกัดเลยมั้ง พอละมั้งนี่เยอะแล้วเนี่ย
เอา ก็กลัวว่าไม่พออีกไง
ถ้ามัน ถ้าสุดติดใจก็มาเอาใหม่ สุดยอดเลยดกอ่ะ พูดถึงอะถ้าไปขายได้เนี่ยเนาะไม่
กลัวแต่เขากินไม่เป็น
อืม ถ้าขายได้นะเมย์เอาไปเนี่ย ถุงดอกบาทดอกบาท
โอเค โอเค
อ่า
ไปค่ะ
เยอะแล้ว
เยอะแล้ว
<coughs>
เอ็นอยากกลับบ้านแล้วขนาดเอ็น
แอน ป่าเห็ดเรานั่นนี่
ป่าเห็ด
เยอะแล้วแค่นี้กินแค่นี้แหละ
มาไม่เคยหาเห็ดได้เลยแถวนี้ได้อยู่ได้อยู่ป่าลึก
อืม เก็บมะม่วงป่าพี่น้องปองป่า
โอ้ยรังมดแดงเนาะ ดูว่า
ไหน
มันมันมีแต่รังใหญ่ๆเนี่ยได้ไหมเนี่ย แค่มันจะไข่แล้วเหรอ
อืม ถ้ามันใกล้น้ำแล้วมันไข่
เออรังใหญ่มากเลยหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้ารัง
ผู้ โอ้ เต็มต้นเลย
อู้อันนี้รังใหญ่ดิ หกเจ็ดรังเลยค่ะมดแดง
อืม ลงไม้สูงสูง
ใช่
ถ้าใส่กุ้งน่ะ ใส่กุ้งก็พอจะได้อยู่ตอนนั้นนกใส่อะ ได้ก้อยอยู่
ได้ ในนี้มีแต่กุ้งใหญ่ อืม โอ้ยบัว
อืม
เก็บบัวก่อน
อันข้างหน้าน่ะนะ
ก็ไม่ไม่มาอีกแล้ว
นู่นน่ะรถทุกนู่นน่ะไอ้ดอกนู่นน่ะนะ
ไหน
พูน
เนี่ยหรอ
อืม
ไม่มีหรอกมีสามหวยอะ
เนาะ
อืม ไม่
ไปดูน้องปลาหน่อยสิ โผดโพเต็มเลย
โอ้กินก็ได้ มันมันไม่นี่นี่หัวเลย
พี่น้องปองปลายหมดนี่ก็สิลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมไปเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี